รายการคุยกับท็อปโดยท็อป ศราวุธ พลอยประดับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 14 นาฬิกาที่นี่ อ่ะตอนนี้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนบ้าง
ค่ะการเรียน
ตอนเรียนก็ถือได้ว่าหนักหน่วงเหมือนกัน
หนักหน่วงค่ะ
ไม่แพ้กับการเปิดร้านอาหารเกาหลีเลยนะคะ
ไม่แพ้กัน ไม่แพ้กัน
ก็เป็นอย่างที่เราเคยได้นำเสนอนะผ่านรายการพี่ท็อปไปหลาย
ค่ะ
ๆ ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อ พอจบตรีไปต่อโท แล้วก็นู่นนี่ตอนนี้ที่เรียนอยู่เนี่ยคือหลักสูตรอะไรครับ
ใช่ค่ะ หลักสูตรปบัณฑิตค่ะคณะครุศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์
อืม
ค่ะ
นั่นก็คือการไปเป็นครู
เป็นครูค่ะ
อันนี้คือโดยตรงเลย
โดยตรงเลย
แล้วอยู่ดีๆยังไง แล้วอยู่ดีๆยังไง ถึงแบบว่าไปเรียนต่อแล้วแค่เป็นครู ซึ่งอันนี้คือมันเป็นการหักมุมนะ
หักมุมค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยเราเคยคุยกับน้องนัทว่าน้องนัทเนี่ยอยากเรียนอะไรที่มันเป็นเรื่องของ business เรื่องของวิธีการ
ใช่ business การจัดการการคิดใช่
คิด การจัดการ ซึ่งสามารถที่จะเอามา adjust กับไอ้พวกเนี่ยร้านอาหารอะไรกับการทำธุรกิจออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยแล้วอยู่ดีเอ้าไปเรียนครู
ใช่ ธุรกิจ ใช่ค่ะ ใช่
ช่วยอธิบายให้พี่ท็อปฟังนิดนึง
คือที่จริงแล้วมันค่อนข้างเร็วมากในการตัดสินใจคือ ที่จริง ที่จริงหนูก็เหมือนจะลืมเรื่องตรงนี้ไปนะคะหมายถึงว่าเราก็ทำงานทำงานทำงานแล้วมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราเรียนปอโทด้วย
ครับ
ก็ยังไม่ทันได้คิดไม่ยังไม่ทันได้คิดสายอาชีพครูตอนนั้นนะคะ
เอ้า
ถ้าบอกตรง
แสดงว่าเราเคยคิดตอนเด็ก
ก็เคยคิดค่ะอาจจะด้วยความที่ว่าเราคุ้นชินคุ้นเคยกับอาชีพครูเพราะว่าหนูอยู่วงดนตรีก็จะได้สัมผัสกับครูบาอาจารย์ค่อนข้างเยอะ
ๆอืม อ๋อ
เหมือนคนใกล้ตัวก็จะเป็นครูบาอาจารย์ซะส่วนมากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คอยปรึกษาปัญหานู่นนี่นั่นแนะนำแนะแนว
ด้วย ใช่ ใช่ค่ะก็เลยเหมือนพอช่วงจังหวะเรียนปริญญาโทเนี่ยเราก็สนุกมากกับการเรียนสนุกมากเลยใหม่ใหม่มากแล้วก็สนุกมากเต็มที่มาก
มันว้าวกับวิชาว้าวกับเพื่อนเพื่อนพี่
มันโอ้โห ใครใช่คือใครจะรู้พี่ท้อว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งจะมานั่งอ่านหนังสือหนูก็ไม่เคยคิดนะเอาตรงๆ
ๆอืม
เพราะว่า คือ หนูก็คงน่าจะเหมือนตามอะไรตามวัยตามวัยของคนทั่วไปคือหมายถึงว่าตอนเด็กเราอาจจะแบบโอเคก็เรียนอะไรอย่างเงี้ยไม่อาจจะไม่ได้โฟกัสบางคนอาจจะโฟกัสบางคนอาจจะไม่ได้โฟกัสมากอย่างหนูด้วยความที่ว่าหนูเป็นเด็กกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นในจังหวะที่เราเรียนเราคิดแค่ว่า เรียนยังไงก็ได้ไม่ให้มันเสีย
อืม
คือพยายามหนูพยายามตั้งกฎเกณฑ์ให้กับตัวเองก็คือ ทำงานอะไรก็ตามแต่ต้องเรื่องการเรียนก็คือต้องไม่ต่ำกว่า3อันนี้คือ
อ่า
มาตรฐานที่หนูตั้งไว้ให้กับตัวเองเพราะว่า คือมันอาจจะคือสามเกรดสามเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บอกว่าเราเก่งหรือไม่เก่งแต่หนูมองว่าการตั้งแบบนี้ไว้มันคือ เหมือนเราวัดความรับผิดชอบเราในความรู้สึกหนูเพราะด้วยความที่ว่าตอนที่อยู่วงดนตรีก็หนักมากเหมือนกันค่ะคือทำงานหนักมากเหมือนกันอยู่วงดนตรีอะค่ะ
อืม อืม เพราะว่าเราเป็นเด็กกิจกรรมนะ
เด็กกิจกรรมใช่
ส่วนใหญ่เด็กกิจกรรมเนี่ยคนก็จะปรามาสเอาไว้
ใช่
ว่ามันจะต้องเกเร
เกเร
เรียนไม่จบเออ
เรียนไม่จบ เต้นกินรำกิน
เออ
อะไรอย่างนี้
นั่นคือหนึ่งในแรงกดดันของเราด้วยป่ะ
ด้วยอะค่ะเราก็ไม่อยากให้แบบคือส่วนหนึ่งเลยด้วยความที่ว่าเราเป็นแบบนี้ด้วยอะแบบไม่ใช่แบบผู้หญิงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อ อ๋อ
คือถ้าเกิดที่หนูคิดอะหนูคิดแค่ว่าทำยังไงหนูจะมาทดแทน
อ๋อ
สิ่งตรงนั้นให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้
อ๋อ
เหมือนเราไม่ได้เป็นลูกสาวอย่างที่เขาตั้งใจไว้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่างั้นสิ่งใดล่ะที่มันจะมาทดแทนได้อะไรเงี้ยหนูก็เลยตัดสินใจว่างั้นก็อยู่วงดนตรีเราก็ทำหน้าที่วงดนตรีให้มันสมบูรณ์แบบ
อ่า อืม
ก็คือจะต้องเต้นจะต้องรำคือหนูก็ไม่อยากให้คือพอมันไปอยู่จุดนั้นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากทำให้ใครผิดหวัง
อืม
ทั้งครูอาจารย์เพื่อนร่วมวง ครูที่โรงเรียนหนูก็อยากพอไปอยู่ตำแหน่งนั้นหนูก็อยากทำให้มันดีที่สุดอะค่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่า
อืม
มันขัดแย้งหรือมันคัดค้านกับสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เราทำ
อ่า
เราสามารถ ต่อให้เราจะเป็นแบบนี้จิตใจเราเป็นแบบนี้แต่เราก็สามารถใส่กระโปรงใส่ส้นสูงได้โดยที่ไม่ระแคะระคายเคืองจิตใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะหนูมองว่ามันเป็นงานแล้วมันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำหนูก็สามารถทำมันได้อยู่กับมันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ส่วนเรื่องการเรียนก็เรียนยังไงก็ได้ให้มันไม่ต่ำกว่าสามเพราะหนูรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่มันต่ำกว่าสามแปลว่าเราทำสิ่งหนึ่งแล้วเราบกพร่องอีกสิ่งหนึ่งหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้ในความรู้สึกทำไมเรายังไปร้องเพลงได้
อืม
แต่ทำไมเรียนเราถึงไม่สามารถควบคุมมันได้ทำไมเราถึงไม่สามารถประคับประคองมันได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยหนูก็เลยจะตั้งเกณฑ์อย่างเงี้ยให้ตัวเองตลอด
อืม อืม
ถามว่าเรียนเก่งไหมก็ไม่ได้เรียนเก่งนะคะไม่ได้เรียนเก่ง ก็คือเรียนได้ก็เรียนรู้เรื่องอะไรประมาณนั้น อย่างพอ อยู่ช่วงมัธยมก็เรียนสายวิทย์คณิตก็เรียนได้ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เก่งแคลคูลัสอย่างเงี้ยหนูก็ลอกเพื่อนเหมือนกันถ้าตรงๆก็ลอกเพื่อนกันแคลคูลัสแบบโจทย์มานิดนึงทำสองหน้าอย่างเงี้ย
เออ เออ
ไม่ทำ <laughs> นั่งลอกเหมือนกันเออคือสิ่งที่หนูอยากจะ บอกต่อเนี่ยคือ สุดท้ายแล้วคนมันเปลี่ยนได้ค่ะพี่ท็อป
อืมยังไง
คน มันเปลี่ยนได้คือจากเดิมทีที่เราอาจจะไม่ใช่เด็กที่ตั้งใจเรียนมากเราอาจจะเป็นเด็กที่ไม่ได้โฟกัสการเรียน100%
เออ
แต่หนูยังให้ความสำคัญกับการเรียนและวันหนึ่งถ้าเราเจอ สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันตรงจริงๆอ่ะมันตรงใจเราจริงๆอ่ะเราจะทำมันได้ค่ะพี่ท็อป เมื่อก่อนหนูก็ไม่ได้เป็นคนที่จะมานั่งอ่านหนังสือ หนูก็เฉยๆก็เราก็ไปทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ยมีงานอะไรให้ทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนหนูเคยขนาดตอนเรียนมัธยมนะหนูเคยยังรับจ้างลอกการบ้านให้เพื่อนเลยอะแบบหน้าละ10
อืม
บาทอะไรอย่างเงี้ย
เหรอก็ได้ตังค่าขนม
เออ ใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่
นะ
มัน <laughs> นั่นแหละหนูก็เลยรู้สึกว่าพอมาถึงจุดที่มันเรียนมันจริงๆเลยเนี่ยก็คือตอนที่ปริญญาโทนี่แหละ
ตำราโทเนี่ย
มันมาก
คือการที่จะต้องเอาชนะกับตำราเรียนเอาชนะกับวิชาต่างๆที่เราต้องแบบว่ากลับมาคร่ำเคร่งกันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะนั่นคือสิ่งที่เราทำได้ผ่านมาแล้วเรียบร้อยแต่ว่าการที่มาเรียนครุศาสตร์นะครับมันคืออีกอันหนึ่งที่เรามันแบบสะกิดอยู่ในใจเราเอ๊ะหรือว่าความเป็นครูมันอยู่ในตัวเรา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะคือมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่หนูนั่งคิดแล้วเอ๊ะ ที่จริงแล้วถ้าสมมติว่า สิ่งที่เรามีอ่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทักษะการร้องหรือประสบการณ์ชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเราสามารถเอาไปฝากไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่งได้ที่เป็นเด็กรุ่นหลังเราอ่ะแล้วเราเห็นเขาเติบโตมาหนูก็คงจะรู้สึกแบบว่าเออเขาเรียกอะไรโคลนนิ่งเราไปอ่ะ
อืม อืม
เราในฐานะคนมองหนูก็คงรู้สึกแบบเออ น่าจะภาคภูมิใจอ่ะเห็นคนนี้เป็นที่เราพยายามสร้าง เป็นแบบ เป็นในแบบที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นประโยชน์อะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนอย่างในเรื่องทักษะการร้องก็ตามแต่หนูก็คงจะดีใจถ้าสมมติมีใครคนนึงเป็นเหมือนหนูได้
อืม
หนูมองแง่นั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วหนูก็คง วันหนึ่งหนูก็คงต้องตายแน่ๆแต่หนูรู้สึกว่าอะไรคือลูกทุ่งมันเป็นศาสตร์ที่หนูรู้สึกว่ายังไงมันก็คงต้องอยู่
อืม อืม
แล้วปัจจุบันอิทธิพล จากเขาเรียกอะไรอิทธิพลต่างๆหมายถึงว่านอกบ้านเราที่มันไม่ใช่แบบของไทยอะไรเงี้ยก็เข้ามาค่อนข้างเยอะหนูก็เลยรู้สึกว่า ถ้ามันหายไปคงเสียดาย
อืม
คงเสียดายค่ะเพราะว่าลูกทุ่งมันก็อยู่ กับคนไทยเรามาไม่รู้ตั้งนานตั้งเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเอ๊ะหรือว่าเราจะไปเป็นครูหรือว่าจะ อีกทางหนึ่งที่เราน่าจะไปได้ก็น่าจะเป็นครูอะไรเงี้ยคือที่จริงอ่ะหนูเคยสอนมีโอกาสเคยสอนเด็กแล้วแต่จะเป็นสอนเปียโน
อืม
แต่ตอนนั้นเป็นช่วงที่หนูเรียน ดนตรีและการแสดงอยู่ที่มบูรพาบางแสนนะคะ ก็ได้ไป หนูสอนเปียโนไม่ได้สอนร้องเพลง
อืม
เพราะหนูรู้สึกว่ายากสอนร้องเพลงยาก
เหรอ
ใช่ หนูไม่เลือกสอน
สอน คือร้องเองได้แต่เอาไปสอนคนอื่นยาก
ใช่นะตอนนั้นนะคะเพราะด้วยความที่ว่าตอนนั้นที่ตอนเด็กที่หนูสอนเนี่ยเป็นเด็กประมาณ4 ขวบ 5 ขวบอะไรประมาณเนี้ยหนูก็เลยแบบ
อ๋อมันก็ยากสิเออ
สอนเปียโนแล้วกันง่ายหน่อยคือเปียโนมันจะเป็นวิชาที่คือมันมีตัวโน้ตบังคับอยู่แล้วว่ากดนิ้วไหนต้องเป็นโน้ตตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตอนนั้นก็เลยมีโอกาสได้สอน มีโอกาสได้สอนแล้วบ้างแต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้สอนแบบ หน้าชั้นเรียนเด็กเป็นแบบ20-30คนอะไรเงี้ยยังไม่มีโอกาสค่ะแล้วก็มันจะมีจุดเปลี่ยนตรงหนึ่งตอนที่ว่าอาจารย์โอเลี้ยง
อืม
โทรมา เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเล่าตามที่หนูได้ยินนะตามที่หนูคุยกับแกแกบอกว่ามึงเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเรียนจบหรือยังอ๋อเรียนจบแล้วค่ะลุงเปอร์เรียกลุงเปอร์
อืม
แล้วมึงจะเอายังไงต่อ พอคำถามนี้มาหนูก็เลยแบบเฮ้ยนั่นน่ะสิ
เออ
เราจะยังไงต่อ
เออ เพราะว่าก็คืออันแน่นอนว่าก็คือโอเคเราจบโทแล้วแต่ว่าอาชีพของการเป็นนักร้องเราก็คือประกวดเรา
ใช่ ก็ร้องเพลงก็ทำงาน
ก็ร้องเพลง ก็ทำงาน
ก็ร้องเพลง
เออก็ร้องเพลง
ใช่
มันคิดว่ามันไม่ได้ challenge อะไรกับตัวเองถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ มันจะยังไงต่อก็เลยเออใช่มันจะยังไงต่อ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ มึงไปทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
อ่า
ไปลองดูตรงนี้ตรงนี้เพื่อที่จะไปสอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อ่า
แล้ว รุ่นพี่ของหนูที่วงอะค่ะที่เป็นหลานหลานของอาจารย์โอเลี้ยงเลยเนี่ยเขาก็เป็นครูทั้งสองคนเลย
ครับ
เขาก็เลยหนูก็เลยมีโอกาสได้ไปขอคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วพอขอคำแนะนำในช่วงปีที่ผ่านมาช่วงสถานการณ์โควิดหนูก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมณตอนนั้นนะคะคือก่อนที่จะตัดสินใจเรียนก็ยังรู้สึกว่าไม่พร้อมเพราะว่าด้วยความที่ว่าหนึ่งเรียนมันต้องใช้เงินเรียนต้องจ่ายค่าเทอม
อืม อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกว่าตอนนี้เรายัง งานก็ยังไม่ได้ทำหมายถึงว่าด้วยสถานการณ์โควิดอะนะคะ
ครับ
เราก็ยังไม่ได้ไปทำงานที่ไหนพอที่จะมีรายได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วภาระเราก็ยังมีต้องผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แล้วงานก็ไม่มีทำอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกหนูนะก็เลยแบบ หรือว่าเอาไว้ปีหน้าในความรู้สึกหนูแต่จุดเปลี่ยนอีกดอกหนึ่งแหละคือหนูคุยกับพ่อพ่อพูดมาคำหนึ่งว่า
อืม
พ่อกับแม่อายุเยอะแล้ว
อืม
ไม่รู้จะอยู่ช่วยหนูได้ถึงเมื่อไหร่
อืม
โอ้โห ปิ๊งเลยพี่ท็อป
อืม
มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับหนูเพราะหนูรู้สึกว่า เราช้าไม่ได้อะ ช้าไม่ได้เลยอะขนาดหนูรู้สึกว่าชีวิตหนูมันวิ่งมาพอสมควร <laughs> ในความรู้สึกหนูมันก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับวัยหนูก็รู้สึกว่าหนูวิ่งมาประมาณนึงแล้วแต่ว่าพอได้คุยกับคุณพ่ออะพอเขาพูดคำนี้มาหนูเลยรู้สึกว่า ช้าไม่ได้อะคือต่อให้จะพักก็ยังรู้สึกว่าพักไม่ได้เลยอะเพราะหนูรู้สึกว่าเราต้องรีบทำอะไรสักอย่าง
อืม ให้เป็นหลักเป็นฐานเป็นชิ้นอ่า
ให้เป็นชิ้นเป็นอันเป็นหลักเป็นให้เขาดูแล้วเขารู้สึกแบบสบายใจแล้วว่าลูก มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลูกมั่นคงแล้วลูกเติบโตอย่างดีและมีคุณภาพแล้วอะไรเงี้ยในความรู้สึกหนูอะค่ะ
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจ search เลยวันนั้น ตรงไหนที่ยังเปิดรับอยู่บ้าง
อืม ครุศาสตร์ที่เรียนนี่คือสาขาไหนครับ
เขาเรียกคือมันเขาเรียกว่าใบ
ใบประกอบวิชาชีพ
ใช่ค่ะหลักสูตรครูหลักสูตรปบัณฑิต
ปอบัณฑิต
วิชาชีพครู
อ๋อ
ก็คือเป็นการเรียนเพื่อที่จะไปสอบขอใบประกอบวิชาชีพ
ครู อ๋อ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนค่ะคือหนูก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าคือ เมื่อก่อนหนูไม่แน่ใจว่าจะต้องมีการสอบหรือเปล่าหมายถึงว่าบางคนอย่างเช่นบางคนเรียนหลักสูตร5 ปีก็จบมาก็คือได้ใบประกอบวิชาชีพเลย
อย่างเช่น เรียนเรียนปริญญาตรีจบครูมาก็ไปเป็นครูไป
ใช่ก็ได้ใบกองใช่ก็ได้ประกอบวิชาชีพครูเลยแต่ว่าเหมือนช่วงหลังเนี่ยค่ะเหมือนทางกระทรวงศึกษาธิการเขาพยายามที่จะยกระดับ
อ่า อืม
ของสายอาชีพครูมากขึ้นเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าหนูจะไปเป็นครูแต่แรกเลยคือหนูต้องสอบขอใบประกอบวิชาชีพให้ได้ก่อน
อืม อ๋อ
เงื่อนไขคือต้องสอบให้ได้นะคะไม่ใช่ว่าเรียนจบแล้วได้เลย
อ่า คือเรียนจบแล้วก็ต้องไปสอบอีก
ต้องสอบให้ได้เท่านั้น
ให้ได้เท่านั้นด้วย
ถึงจะได้ใบประกอบวิชาชีพเพื่อที่จะ
ถึงจะได้นะ อืม
เรามีใบประกอบวิชาชีพนะเราสามารถไปสอนตรงนี้ได้ไปสอนตรงนี้ได้
อ๋อ
ในขณะเดียวกันถ้าหนูจะต่อยอดในการที่จะไปเป็นครูหนูก็ต้องไปสอบเพื่อที่จะไปขอบรรจุอีก
บรรจุอีกอ่าใช่อันนั้นก็
ใช่ค่ะ คือต้องสอบต้องสอบต้องสอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนั้นก็เป็นการ challenge ตัวเองละ
ใช่อ่ะ
นะแล้วตอนนี้นะครับการเรียนก็แน่นอนว่าก็คือตอนนี้ไปใช้เวลาช่วงเสาร์อาทิตย์เต็มที่เลยกับการเรียน
เต็มที่ใช่ค่ะ
ไม่เคยขาด
ไม่เคยขาดค่ะคือมีบ้างถ้าจะต้องไปคอนเสิร์ต
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีงานนะ
ใช่ มีมาได้
เออ
มีบ้างค่ะแต่ว่าก็จะเป็น ไม่ได้มีขาดแบบไม่ไปเรียนอะไรเงี้ยไม่มี
อืม
มีแต่ ไปแบบต้องไปคอนเสิร์ตไปอัดรายการอะไรเงี้ยค่ะก็จะต้องแบบเหมือนทำหนังสือขอแล้วก็ส่งไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็ เดี๋ยวน่าจะประมาณช่วงเดือนหน้าค่ะก็ต้องเข้าไปดูสังเกตการสอน
อ๋อเหรอเดือนหน้านี้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะต้องใช่เพราะเพิ่งสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งได้หนังสือมาหนูก็ใหม่สำหรับหนูเหมือนกันนะ
เออ เออ
ได้หนังสือมาแบบเป็นสมุดบันทึกที่จะต้องไปบันทึกว่าเราจะต้องไปดูสังเกตการสอนครูพี่เลี้ยงจะต้องมาคอยเซ็นนักเรียนมีกี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใหม่ใหม่สำหรับหนูเหมือนกัน
อืม แล้วตื่นเต้นมาสมมติว่าเราจะต้องไปเรียนไปสอนหนังสือแล้วก็เป็นคุณครูจริงๆสมมติเราอีกปีหนึ่งเราจบอีก2 ปีเราจบอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นคือที่จริงแล้ว หนูว่าอาชีพครูเนี่ยมันเหมือนเป็นอาชีพที่ หนูรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆในความรู้สึกหนูอะแล้วก็ เด็กจะเป็นยังไงหนูว่ามันขึ้นอยู่กับ ครูในวันนี้แหละว่า จะให้เขาไปในทิศทางไหนเพราะว่าเด็กส่วนมากค่ะยิ่งวัยเด็กยิ่งวัยประถมอย่างเงี้ยจะเชื่อครู100%
อืม
เพราะฉะนั้นหนูว่าครูค่อนข้างมีบทบาทสำคัญที่จะปลูกฝังให้เด็กแบบนี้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 
อ๋อ
ในขณะเดียวกันถ้าหนูก็ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดหนูได้ไปสอนจริงๆอะก็คง พยายามที่จะ เอาความรู้ที่เรามีอะคือจะต้องใส่เข้าไปให้ได้เลยอะ <laughs> อย่างรู้สึก
อื ม
จะต้องแบบ ต้องได้ต้องเอาให้ได้
อ่า อันนี้พี่ท็อปถามในฐานะที่มีน้องๆพี่ๆที่อยู่ในค่ายยุ้งข้าวนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณครูน้ำ
ใช่
คุณครูตู่หลู
ตัวหรูใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างได้ปรึกษาหารือกันไหมว่าเฮ้ยแกงเป็นยังไงบ้างพอไปสอนจริงๆแล้วอย่างเงี้ยเด็กฟังไหมเราจะมีวิธีการเราจะอยู่ในม่ายของครูแบบไหนครูเฮียบเฮียบครูใจดีครูแบบว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
คือที่จริงแล้วอย่างกับตูหลูเนี่ยหนูมีโอกาสได้เจอกันตอนที่อัดรายการ
เออ
คือน้องก็สนับสนุนนะคะน้องก็บอกว่าคือตูหลูก็จะเป็นแชมป์ซีซั่นเดียวกันกับหนูซีซั่นที่สอง
อ่า
ก็บอกว่าพี่ดีนะยิ่งถ้าเกิดพี่อยากเป็นครูอะพี่รีบทำเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากว่าเราจะจบหรือจะเกษียณอะไรเงี้ยมันก็คงเหมือนเรามีโอกาสที่จะเติบโตในหน้าที่การงานประมาณหนึ่งได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะน้องก็สนับสนุนแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ลงลึกว่าแบบ
อืม
เราจะต้องไปในมาดไหนดีจะต้องไปแบบ ดุดีไหมหรือจะต้องไปแบบบ้องแบ้วอะไรเงี้ยแต่หนูก็มีคิดนะว่าแบบเอ๊ะเด็กจะเคารพเราไหมนะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นว่าเราออกทีวีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ <laughs> เออ อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือด้วยเหมือนเวลาหนูออกทีวีหนูก็จะไปเป็นคนตลกอยู่แล้วค่ะพี่ท็อปเราก็จะเป็นคนเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยหนูก็คิดเหมือนกันว่า
อ่า
เด็กเห็นเราหน้าเวทีเด็กจะเคารพเรา
เด็กมันจะขำหรือเปล่า
<laughs> ใช่หนูเคยคิดเหมือนกันว่าเด็กจะแซวต่อครู ครูเห็นครูอยู่ครูทำให้ดูหน่อยอะไรหนูเคยคิดเหมือนกันแต่หนูก็คงคิดว่า
เออ
ก็คงจะหาวิธีรับมือให้ได้อะค่ะ
อืม
เนาะเพราะว่าหนูก็คือที่จริงหนูก็มีความดุอยู่ในตัวนะเวลาถ้าเกิดสอนอะ
อืม
มีความดุในตัวเพราะว่าถ้าทำแล้วก็ค่อนข้างคาดหวังค่อนข้างคืออยากให้ได้อะค่ะถ้าเรียนแล้วไม่ได้ก็ไม่อยากให้เรียน
อืม
ถ้าเรียนแล้วก็ต้องได้ในความรู้สึกหนู
อืม เออ ครับ
ประมาณนั้น
สาขาวิชาที่เราต้องไปสอนคือ
ดนตรีค่ะ
ดนตรีเลยอันเนี้ยซึ่งอันนี้แน่นอนว่ามันจะต้องผ่านกระบวนการในการคัดเลือกอย่างไรบ้างเพราะว่าตอนจบ
ใช่ค่ะ
ปตรีปโทมาเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในสายศาสตร์สายของดนตรีเลยอ่ะ
ค่ะ คือต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะ ตอนที่หนูจบปตรีที่มบูรพาบางแสน
อ่า
หลักสูตรที่หนูจบมาก็คือคณะศิลปกรรมศาสตร์
อืม
สาขาดนตรีและการแสดง
อืม
ซึ่งตอนที่เรียนอ่ะเราก็จะมีโอกาสได้คลุกคลีกับโน้ตสากลดนตรีสากล
อืม
บ้างอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ พอ ถ้าในกรณีถ้าเราจะมาสอนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีวิชาที่เปิดสอบ แต่ว่าในกรณีที่สอบเนี่ย มันก็จะต้องเหมือนเราจะก็จะต้องเลือกเอกของเรา
อ่าใช่
ใช่ค่ะมันก็คงต้องเลือก ก็คงเลือกนี่แหละทางนี้แหละเกี่ยวกับดนตรี
อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จะเป็นแบบว่าเอกเครื่องดนตรีหรือว่าจะเป็นเอกขับร้อง
หนูคิดว่าน่าจะต้องเป็นเอก เอกดนตรีไหมแต่ใจหนูก็อยากเป็นเอกดนตรีนะ
เออ
เกี่ยวกับแบบ ทฤษฎีสากลโน้ตสากลที่เด็กเด็กควรรู้หรือว่าเด็กสามารถเรียนได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อืมน่าจะไปทางไปน่าจะไปทางแบบดนตรีสากลซะส่วนมากแต่
นะ อืม
ก็จะพยายาม เอาความรู้เกี่ยวกับร้องที่เรามีเนี่ย
เอาไปผสม
ใช่
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าคือที่จริงแล้วตอนนี้หนูอยู่ในช่วงของการเรียนหนูมี วิจัยที่จะต้องทำด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่ต้องทำวิจัยจบด้วยค่ะคือ
thesis เนี่ยนะ
ใช่ค่ะคือวิจัยของหนูหนูตั้งใจว่าทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ลูกทุ่งกับโน้ตสากลอ่ะ มันไปด้วยกัน
อืม
เพราะว่าหนูเล็งเห็นว่า เมื่อก่อน ตอนที่หนูอยู่โรงเรียนบ้านวังไอทอง ตอนเด็กเราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งซึ่งไม่มีโอกาสได้รู้เลยว่า โน้ตสากลคืออะไร ดนตรีสากลคืออะไร
อืม
แต่เราทำไมเราร้องเพลงได้
อ่า
หนูก็เลยรู้สึกว่างั้นมันจะดีกว่าไหม ถ้า เด็กที่ ร้องเพลงได้เขาจะมีความรู้เรื่องสากลควบคู่กันไปด้วยตั้งแต่ตอนที่เขาอายุยังน้อยอะ
ที่ผ่านมามันไม่ได้อยู่ในหลักสูตรหรือว่า มัน
อาจจะค่ะแต่พี่ท็อป ถ้าเอาตรงๆเลยในความรู้สึกหนูในฐานะที่หนูเคยสอน โรงเรียนเอกชนมา
อ่า
เด็กที่มีโอกาสเรียนคือเด็กที่มีเงิน
ใช่ถูกไหม
เพราะฉะนั้นทำไมเด็ก อย่างเด็กวังไอทองเขาถึงไม่มีโอกาสที่จะรู้ความรู้นี้
เออ พอเด็กต่างจังหวัดเด็กแบบว่าต่างอำเภอไปเอาโต๊ะจบข่าวแล้ว
ใช่ ใช่หนูก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่านะถ้าสมมติว่าเราสามารถ เอาองค์ความรู้แบบเนี้ย
เออ
มาอยู่กับเด็กได้แล้วให้เขาเติบโตไปในทิศทางที่เขาอยากจะเป็นอ่ะ ใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างหนูอะหนูก็ไม่เคยรู้เลยนะ
อ๋อ อ๋อ
จนถึง ช่วงมัธยมก็มีรู้บ้างแต่ก็น้อยค่ะที่จะได้อยู่คลุกคลีจริงๆก็จะเป็นช่วง ปริญญาตรี
ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เราจะต้องไปปรับตัวเยอะไหมกับการที่เป็นเด็กต่างจังหวัดเราไม่รู้อะไรเลย
ปรับตัวค่ะ
แล้วพอมหาลัยเอาครูขึ้นเรื่องนี้เลย
ใช่ปรับตัวค่ะคือที่หนูเล็งเห็นปัญหาแบบเนี้ยตรงที่ว่าไม่ต้องอะไรมากค่ะพี่ท็อปอย่างเช่นวิชาภาษาอังกฤษ
อืม อืม
หนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็ต่อต้านมากๆในช่วงหนึ่งอะนะคะ เพราะ ตอนเด็กๆเรา ไม่ได้มีองค์ความรู้ที่เพียงพอถ้าในความรู้สึกหนูแล้วพอวันหนึ่งเราไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่เขาแบบเก่งๆกันอะเราจะรู้สึกแบบตัวเล็กอะ
ไม่เอาดีกว่า
ตัวเล็ก
เออไม่เอาแล้ว
แล้วด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กกิจกรรมด้วยค่ะพี่ท็อปหนูก็เลยรู้สึกว่างั้นก็ไปทำตรงนู้นละกัน
ทดแทนไป
ทดแทนไป
ก็เลยทิ้งตรงนี้ไป
ทิ้งตรงนี้ไปใช่ซึ่งหนูรู้สึกว่า มันควรที่จะดีกว่านี้ได้ในความรู้สึกหนูนะคะ
อืม อืม
ก็เลยแบบอยากทำวิจัยเพราะว่า อยากทำวิจัยคือไม่ใช่ทำแค่จบด้วยนะหนูจะต้องแบบทดสอบ ให้ได้อะว่า
ว่าไอ้เนี่ยมันเอาไปใช้ได้จริง
ใช่
อ๋อ
คือมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะสิ่งที่หนูคิดอะคือสมมติว่าเด็กคนเนี้ยร้องเพลงลูกทุ่งเพลงเนี้ยได้
อ่า
สิ่งที่หนูจะสอนเขาคือให้เขารู้จักโน้ตดนตรีสากลพื้นฐานทั้งหมดโดเรมีฟาซอลาทีโด
เออ
และให้เขารู้ ตัวกดเบื้องต้นบนคีย์บอร์ด โดเรมีฟาซอลาทีโดกดยังไง
อืม
สิ่งที่หนูจะให้เด็กทำก็คือไปดูในเพลงนี้ซิว่ามันมีโน้ตเบื้องโน้ตพื้นฐานตัวไหนที่มันตรงกับโน้ตสากลที่เราเรียนมา
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กก็จะได้ทักษะของการคิดด้วยหูเขาจะแม่นนะคะ
อ่า
หูเขาจะแม่นเพราะเขาจะรู้ว่าอย่างเช่น สมมติว่าเขาร้องคำนี้เขาจะรู้ว่ามันจะตรงกับ
อืม โน้ตตัวไหน
โน้ตไหน
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็มันจะทำให้หนึ่ง บางคนอ่ะบางคนร้องเพลงอาจจะไม่รู้ว่าคำว่าเพี้ยนเพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำเขาจะไม่รู้ว่ามันเพี้ยนยังไง
อืม
แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าเสียงเนี้ยมันเป็นแบบนี้โน้ตตัวนี้มันเป็นเสียงนี้มันจะทำให้เขารู้ว่าแบบเฮ้ยอีกนิดนึงไม่ใช่อีกนิดนึงเหมือนเรากดแล้วเราร้องอ่ะเราจะรู้ว่ามันไม่ตรงอ่ะ
มันเท่ากับการที่จะไปเปิดโอกาสให้กับเด็กๆได้มีโอกาสได้เข้าคอร์สเรียนการร้องหรือว่าทฤษฎีดนตรีอย่างถูกต้องตั้งแต่สมัยประถมเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเหมือนเอาองค์ความรู้จากเดิมทีที่ อย่างเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่พร้อมเขาก็จะยังสามารถที่จะไปรู้ได้ว่าเอ้ยโน้ตแบบนี้คืออะไรเล่นเปียโนแบบนี้
เอาก็ ก็
มันก็ตามแบบนั้นอยู่แล้ว
ไปจ่ายสตางค์เรียนตามสถาบันดนตรี
ใช่ ใช่แต่ในความรู้สึกหนูหนูอยากให้เด็กที่ไม่มีโอกาสอะได้รับโอกาส
แบบนี้เหมือนกัน
ใช่
โอ้โห สุดยอดมากไอเดียของนัทมาริสาของเรานะ
<laughs> จะพยายามทำให้มันได้อะ
เราจะได้เห็นนัทมาริสาได้ใส่ชุดฟอร์มสีขาวใส่ชุดสีกากีนะ
ใช่ ก็หวังว่านะคะตอนนี้ก็ตัดสูตรมาแล้ว
<laughs> นะอีกไม่นานเกินรอเพราะว่าความตั้งใจเราเชื่อว่านัทมาริสาจะทำอะไรทำจริง
ค่ะ
และก็ทำให้มันสำเร็จผลได้จริงๆด้วย
ค่ะ
นะครับอ้าวพี่ท็อปขออวยพรให้สำเร็จเร็วๆนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ท็อป
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆที่มาคุยกันคร
ขอบัคุณค่ะ
บ สวัสดีค่ะ รายการคุยกับท็อปโดยท็อป ศราวุธ พลอยประดับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 14 น.ที่นี่
ถ้าดูแล้วชอบเนื้อหาเรื่องราวที่เรานำเสนอในช่อง Why Us นะคะ ช่วยกันกดถูกใจ ใน Facebook ของ Why Us หรือถ้าในช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกันนะคะ กดค่ะ ชอบกดค่ะ ถูกใจติดตาม ถูกใจติดตาม สนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ บ่อยๆ สม่ำเสมอ ถูกใจติดตาม ถูกใจแล้วก็ติดตามค่ะ